ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผม อ่า เอ้า เดี๋ยว
ครับไม่พูดพร่ำทำเพลงครับระหว่างรอพี่โยท่านใดที่กำลังหาที่ดินนะครับ กลางตัวเมืองอุตรดิตถ์ไว้สำหรับการลงทุนทำหมู่บ้านจัดสรรหรือแบ่งแปลงนะ แนะนำแปลงนี้เลยวันนี้มาแบบกระชับ
ครับผม
ฉับไวนะครับ
อ่า
มา
อ่า
นี่เลยแปลงนี้เลยครับหน้ากว้างติดถนนคอนกรีตร้อยกว่าเมตรนะ
ผมเรียบร้อย
ถมเรียบร้อยเต็มพื้นที่ต่างหาก ชุมชนบ้านหนองผากลางตัวเมืองอุตรดิตถ์พี่โยเนื้อที่มาเลยแบบกระชับฉับไววันนี้
ครับผม ที่ดินแปลงนี้นะครับ เนื้อที่หนึ่งไร่สามงานแปดสิบสี่ตารางวานะครับ
โอ้โหเกือบสองไร่นะ
อ่า ติดถนนคอนกรีต อ่าอยู่ชุมชนหนองผา
ใช่ ครับใครหาไปเจอก็หนองผาซอยสี่ซอยข้างซอยข้างร้านอาหารบ้านชาลี
ครับผม ครับผม อ่า
ก่อนถึงโรงเรียนไตรศาสตร์เข้ามาจากแยกหนองผาประมาณเท่าไหร่สามร้อยเมตร
ครับผมประมาณสามร้อยเมตร
เนาะประมาณสามสี่ร้อยเมตรประมาณนี้
อ่า
นะครับ
ก็เป็นที่สวยๆ
ก็
หน้ากว้างประมาณติดถนนคอนกรีตประมาณร้อยกว่าเมตร
ใช่ ร้อยกว่าเมตรนะ
ลึกประมาณยี่สิบกว่าเมตร ยี่สิบเอ็ดเมตร ยี่สิบสองเมตรประมาณนี้นะ
สร้างบ้านจัดสรรแบบสวยๆอ่ะงี้ดีกว่าใครที่กำลังหาที่ไว้ลงทุนนะพี่โยนะ
ครับผม ครับ
นี่เลยผมแนะนำมาดูแปลงนี้เพราะตอนแรกอ่ะตอนเรามาตอนแรกนะตอนที่ขายราคาเดิมนะยังไม่ได้ถมด้วย
ยังไม่ถม
แล้วก็ไม่ใช่ราคานี้นะครับอ่าวันนี้เรามาเปิดทำไมเราต้องมาไลฟ์สดแปลงนี้อีกรอบนึงพี่โยเพราะอะไร
อ่า ครับผม เพราะว่าเขา
ถมเรียบร้อย
ถมเรียบร้อย
แล้วก็เป็นราคาพิเศษนะครับพี่โย
พิเศษเลย
อ่ะเท่าไหร่พี่โย
กับที่ดินแปลงนี้นะครับ เนื้อที่หนึ่งไร่สามงาน แปดสิบสี่ตารางวาครับ
ครับ
กับราคาเพียงแค่หกล้านหกแสนหกหมื่น หกหก
ฟังอาจจะดูเยอะ
เยอะ
แต่เมื่อเทียบกับค่าเฉลี่ยเนี่ย แปดพันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะต่อตารางวานะพี่โย
ครับผม ถือว่าถูกนะโซนเนี้ย
ใช่แล้วก็ถมแล้ว แล้วที่สำคัญกลางตัวเมืองอุตรดิตถ์พร้อมสำหรับการลงทุนต่างๆเลยคุณทำบ้านเนี่ยได้เป็นสิบกว่าหลังนะ
ครับ อ่า ครับผมนี่
นะ เนี่ย
ก็คือ
ได้แน่นอน
แบ่งแปลงได้ง่ายๆไม่ซับซ้อนและสวยงามแหมลงตัวใช่
ถูกต้อง แบ่งเป็นแนวตรงเลยพี่โยไม่ต้องไปจัดทางอะไรเพราะเขามีสาธารณูปโภคครบอยู่แล้วก็คือถนนคอนกรีตไฟฟ้าประปาสัญญาณอินเทอร์เน็ตเนี่ย
ครับผม อ่า
ครบไว้อยู่แล้วนะครับคุณมีหน้าที่เข้ามาแบ่งไงพี่โย
เป็น ก็
แบ่งให้มันเป็นล็อก
ครับผมแบ่งเป็นล็อก
แบ่งเป็นล็อกนะ
ล็อกสวย
ใช่ถ้าแบ่งสัก อ่ามันร้อยกว่าเมตรใช่ไหมพี่โย
ๆ ครับผม
ก็นี่เลยมาแบ่งสักแปลงหน้ากว้างสักแปลงละสิบเจ็ดเมตรสิบห้าเมตรสิบเจ็ดเมตรยี่สิบเมตร
อ่า
คุณได้แน่นอน
ได้ละ
แปดหลังสิบหลังเนี่ยสบายเลย
ครับ
นะครับ
อ่า
กับค่าเฉลี่ยกับค่าเฉลี่ยเพียง แปดพันห้าร้อยบาท
แปดพันห้าบาทอ่า แปดพันห้า
ต่อตารางวา
ครับผม
ถูกมากๆนะนี่ตัวเมืองอุตรดิตถ์นะอันนี้เป็นโอกาสพิเศษจริงๆนะครับ
อ่า เพราะว่าโซนนี้ก็มีหลายแปลงอยู่เหมือนกันที่ประกาศขายแต่ว่าแปลงนี้สวยมาก
ถูกต้อง
อ่า
ข้อดีของแปลงนี้เลยถมแล้ว
ครับผม
นะครับที่ดินมีสาธารณูปโภคครบหน้ากว้างติดถนน
ครับผม
นะแล้วก็ค่าเฉลี่ย แปดพันห้าร้อย เท่านั้นเอง
อ่า
แล้วที่เอกสารโฉนดพร้อมโอนนะครับ
ก็ เข้ามาทำประโยชน์ได้เลยเพราะว่าไฟฟ้าน้ำประปาสัญญาณอินเทอร์เน็ตสาธารณูปโภคต่างๆครบครันหมดแล้ว
ถูกต้อง นี่วันนี้
ครับผม
เรามาสไตล์ใหม่นะจะมาแบบสไตล์รวบรัดกระชับฉับไวเข้าเรื่องเลย <laughs> เดี๋ยวจะมาน้ำฝอยๆอยู่ด้านหลัง
ครับผม เนี่ย อีกสักพักจะเอาเรื่องละ
<laughs> นี่เอาเรื่องอะไร
<laughs>
ก็นี่แหละก็เมื่อวานก็พักผ่อนกันเข้ามาแล้วก็ช่วงนี้ก็อุตรดิตถ์ฝนเข้าหน้าฝนแล้วนะ
ก็ ครับผม
ก็เต็มตัวแล้วแล้วก็ก็นี่เลยชุ่มฉ่ำกันหน่อย
ครับ
ก็เราก็พยายามเนาะจันทร์พุธศุกร์เหมือนเดิมแต่ก็เดี๋ยวช่วงนี้ก็จะมีการเปลี่ยนแปลงนะครับก็จันทร์กับศุกร์เราอาจจะมาไลฟ์สด
ครับผม
กันด้านนอกแต่ด้านในอ่าวันพุธเนี่ย
ครับผม
ตามที่คุยไว้ก็คือเดี๋ยวเราจะมีการแนะนำทรัพย์ต่างๆหรือไม่ก็เรื่องดอกเบี้ยต่างๆเดี๋ยว จะมีการจัดที่สำนักงานที่ออฟฟิศนะครับก็ฝากติดตามคอนเทนต์ดีๆจาก A Message ด้วยนะครับ
ครับผม
นี่เลยสำหรับท่านใดที่สนใจแปลงนี้นะครับพี่โอผมขอรายละเอียดสักหนึ่งรอบพี่
ที่ดินแปลงนี้นะครับเนื้อที่หนึ่งไร่สามงานแปดสิบสี่ตารางวานะครับตั้งอยู่ที่ชุมชนบ้านหนองผาครับผม
ครับ ครับ
ก็ กับราคาเพียงแค่ตารางวาละ แปดพันห้าร้อย บาท
ถูกต้อง
ครับผมก็ท่านใดสนใจนะครับสามารถนัดเข้าชมหรือเยี่ยมชมได้ ติดต่อมาที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด เก้า สอง หนึ่ง ห้า ศูนย์ สอง สอง
ครับ
แล้วก็เบอร์สำนักงานนะครับ ศูนย์ ห้า ห้า สี่ สี่ หนึ่ง สี่ ห้า หก นะครับ
ถูกต้อง
แน่
และอย่างย้ำที่สำคัญเหมือนเดิมราคาโดยตรงจากเจ้าของทุกหลังทุกแปลง
ครับผม
นะครับแล้วก็ซื้อขายกับเราปลอดภัยแน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับมีการดูแลเรื่องเอกสารต่างๆให้เลยเช็คเอกสารให้ทั้งหมดนะ
ครับ ก็พยายามติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับเพราะว่าทรัพย์ของเราก็จะมีหมุนเข้ามาเรื่อยๆนะครับ
ถูกต้อง
หรือท่านใดสนใจอยากได้ที่ก็มาฝากความต้องการไว้เพราะของเราจะผ่านเข้ามาทางทางเรามีทุกโซนทุกที่
ต่อ ครับ ก็อย่างที่บอกไม่อยากพลาดโอกาสดีๆมีบ้านสวยๆมีที่ดินสำหรับการลงทุนในที่ดินในจังหวัดอุตรดิตถ์นะ
ครับผม อ่า
ไปกดทุกช่องทางการติดตามของ A Message เข้าไว้
ครับผม
นะครับคุณจะไม่พลาดโอกาสดีๆแบบนี้แน่นอนแล้วก็เดี๋ยววันน่าจะเป็นวันพุธเดี๋ยวเรามีที่ดินสวยๆอีกแปลงหนึ่งกลางตัวเมืองเหมือนกันแปลงนั้นก็ไม่อยากให้พลาดนะครับวันศุกร์วันศุกร์วันศุกร์นะครับไม่อยากให้พลาดเหมือนกันแปลงนั้นแต่แปลงนี้เนี่ย
อ่า ครับผม อ่า ครับผม
เหมาะสำหรับสายนักลงทุนนะ
ครับ
ใครที่เอาไว้ต่อยอดเก็งกำไรนะเข้ามาดูแปลงนี้เลยถมแล้ว แปดพันห้าร้อย ต่อตารางวาเท่านั้นและอีกอย่างหนองผาซอยสี่กลางตัวเมืองอุตรดิตถ์เลยใกล้โรงพยาบาลใกล้สถานที่ราชการต่างๆ
ครับผม
สร้างบ้านขายรับรองขายได้แน่นอน
เข้าออกสะดวกและที่สำคัญก็คือใกล้กับถนนบายพาสตัดใหม่
ใช่ อ่ะสมมุติ
อ่า
คุณซื้อไป มีหลักมาลงทุนไม่รู้จะไปฝากใครขายทำการตลาดไม่เป็น
ครับผม
เราช่วยดูแลให้นะครับซื้อกับเราฝากขายกับเราต่อ
อ่า ครับผม
ทำกำไรไป เราดูแลบริการยินดีให้นะครับ
อ่า ครับผม
มาพี่โย คำคมแต่เราตัดทุกอย่างได้แต่จะตัดคำคมของพ่อใหญ่โยไปไม่ได้นะครับ
อืม เอ้ยเอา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 ตามยุคสมัยท่านถ้าท่านกันนะ
มีไหม คำ อ่ะได้ได้เลย
ถึงพี่จะแก่แต่ก็ยังอร่อยอยู่นะ หวานเจ
หวานเจี๊ยบ
ี๊ยบ
ไอ้ฮิไอ้ฮิ
ว่าว่า
โอเค ได้ครับ นี่เลยแปลงนี้สวยนะฮะ
ครับผม
ลองนี่แหละครับ ถมเต็มพื้นที่แล้วด้วยนะ นะครับ ไม่อยากพลาดโอกาสดีๆนะครับเข้ามา
ก็ถ้าท่านใดมองไม่เห็นภาพก็เดี๋ยวมีภาพมุมสูงอยู่แล้วอ่าแล้วก็
แปะภาพมุมสูงให้ใช่แล้วก็เดี๋ยวผมแปะ Google Map ให้ แล้วก็เดี๋ยวปักหมุดไว้ตรงนี้เลยนะครับ
ครับผม อ่า
ขอบคุณครับผม
ครับ สวัสดีครับ